สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสะใภ้นอร์เวย์ byjoyfamily อีกแล้วนะคะ วันนี้เดี๋ยวจะออกไปข้างนอกให้ดูว่าวันนี้ข้างนอกเขามีกิจกรรมอะไรและมีอะไรมาบ้างนะคะ เพราะว่าตอนเช้าตอนจอยขับรถมาที่ทำงานเนี่ยจอยเห็นเขามีตั้งเต็นท์อยู่ข้างหลังร้านจอยเนาะแล้วก็ได้ยินเสียงคุณลุงมาขายปลาด้วยเดี๋ยวจะออกไปดูว่าจะมีคนไหมแล้วอากาศวันนี้เป็นยังไงนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ บรรยากาศวันนี้นะคะ ข้างนอกเขาจะตั้งเต็นท์ตรงนู้นเขาจะเป็นเหมือนกับ กลุ่มซามิสเหมือนกลุ่มชาวเขาอะไรพวกนี้นะคะเขาจะมาขายของหรืออะไรไม่รู้นะคะเดี๋ยวจอยจะถามเขาตอนเขามาซื้อของเนาะ แล้วก็บรรยากาศแถวนี้หน้าร้านตรงนี้ก็จะเป็นร้านรถขายปลานะคะ แล้วก็ บรรยากาศวันนี้ครึ้มเหมือนเดิมนะคะ อากาศบวก8 องศาแต่หนาวมากนะคะ ก็คนก็ยังไม่มาตอนนี้ก็ เขามีขายปลาตรงนี้นะคะ บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเราไปเปิดร้านกันเลยนะคะ ร้านของจอยเปิดตรงนี้แล้วแล้วก็ผลักตรงนี้ออกมาเลยนะคะเนี่ยเห็นไหม ก็จะเปิดอย่างนี้เลยนะคะ เมนูวันนี้ก็ใช้คล้ายๆเดิมนะคะเมนูจอยก็จะ เปลี่ยนไปบ้างนะคะ เพราะว่าตอนนี้คนไม่ค่อยเยอะเนาะ โอ้ยหนาวมากเลยค่ะ บรรยากาศวันนี้นะคะ เข้าข้างในดีกว่าค่ะหนาวมากเลยตอนนี้เวลา เหลือ15 นาที 11 โมงนะคะวันนี้จอยเปิดร้านก่อนเวลาเพราะว่าจอยมาแต่เช้านะคะไปส่งน้องโซเฟียเสร็จมาแต่เช้าก็เลยมีเวลาทำกับข้าวเนาะกับข้าวก็ทำเสร็จ3 อย่างแล้วค่ะแล้วก็ ปอเปี๊ยะก็ห่อเสร็จแล้วนะคะนี่ค่ะ วันนี้ห่อปอเปี๊ยะได้ประมาณ130 ชิ้นนะคะ ก็ จะประมาณนี้เพราะว่า เมื่อวานนี้ก็ขายดีค่ะเมื่อวานปอเปี๊ยะหมดเกลี้ยงเลยก็ต้องมาทำใหม่เนาะ ของที่สั่งมาจากร้านส่งก็พวก แผ่นปอเปี๊ยะพวกอะไรพวกนี้ก็อาจจะมาวันนี้เนาะ ก็เดี๋ยวรอพี่แฟรงค์ไปเอานะคะ ตอนนี้ก็ยืนรอลูกค้า วนไปค่ะช่วงนี้ลูกค้าน้อยใจก็จะเปิดเตาแค่เตาเดียวนะคะก็ได้ประหยัดน้ำมันไปด้วยนะคะทุกคน ประหยัดน้ำมันเวลาเปลี่ยนน้ำมันก็ง่ายขึ้นนะคะ เตาวันนี้เปลี่ยนน้ำมันง่ายมากแล้วก็ล้างทำความสะอาดง่ายมากๆเลยนะคะ เป็นเตา 190 วัตต์ ความ เตาของจอยก็จะเปิดไว้ร้อนตลอดเวลานะคะ เวลาจอยทอดของเพราะว่าเราไม่รู้ว่าลูกค้าจะมาตอนไหน ถ้าเกิดเรา มัวแต่มาปิดปิดเปิดเปิดถ้าเกิดลูกค้ามา แบบว่าเขาก็มีเวลาไม่เยอะเนาะเขาก็จะมาเอาอาหารเลยอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะมารอให้น้ำมันร้อนอีกมันก็ไม่ได้นะคะ เราก็ต้องเปิดให้ร้อนตลอดเวลาเนาะ ไปได้ซูชิมาแพ็คหนึ่ง แพ็คนี้ราคา 145 โครนนะคะ เท่ากับบาทบ้านเราก็ประมาณ 500 กว่าบาทเนาะ 530 540 บาทนะคะ ต่อกล่องเนาะ ก็ เวลาอยากกินก็จะกินแบบนี้เพราะว่าที่เมืองจอยอยู่มันจะเป็นเมืองเล็กๆ เขาก็จะไม่มีร้านอาหารเยอะเนาะ เราก็จะซื้อเอาแบบนี้มากินนะคะ บางคนเขาก็ทำเองแต่จอยทำไม่เป็นค่ะ เคยลองทำแล้วทำไม่อร่อยก็เลยไม่ทำ ลูกค้าถามว่าจอยทำไมเธอไม่ลองทำซูชิขายบ้างอะไรอย่างเงี้ย เราไม่ได้มีความรู้เรื่องนั้นเนาะ เราก็ไม่กล้ามาขายเพราะว่าซูชิ ปลาอะไรมันต้องสดตลอดเวลานะคะ เดี๋ยวลองชิมกันหน่อยที่ว่าอร่อยไหม ก็พอแก้ขัดได้ค่ะ เมืองจอยน่าจะมีร้านกาแฟอยู่2ร้านนะคะ ร้านเสื้อผ้าก็2ร้าน3ร้าน ร้านเล็กๆนะคะ ก็จะไม่มีอะไรแบรนด์เนมเหมือนคนอื่นเขาหรอก ร้านอาหารพวกเอเชียก็ไม่มี แล้วก็ ร้านขายอาหารไทยก็มีรถฟู้ดทรัคของจอยรถคันเดียวเนาะ จอยก็เปิดมา7 ปี เดือนพฤศจิกายนนี้ก็เข้า8 ปีแล้วนะคะ ก็ทำสู้กันมาเผื่อจะมาเป็นรูปเป็นร่างเผื่อจะได้ทุนคืน ก็ 3-4 ปีนะคะเผื่อจะได้ทุนคืนเนาะเพราะว่าเราลงทุนไปเยอะนะคะ ซื้อรถก็ 200,000 กว่าแล้วอะค่ะ เฉพาะค่ารถก็แสนกว่าแล้วก็ไหนจะ เราจะลงทุนลงไปเอาด้วยค่าใช้จ่ายอะไรเสร็จสรรพเรียบร้อยก็ประมาณ200,000นะคะจอยก็มาตกแต่งนู่นนี่นั่น นิดๆหน่อยๆเมื่อก่อนเนี่ยตรงเนี้ยตรงหน้าต่างตรงเนี้ยไม่มีนะคะเนี่ยตรงเนี้ยหน้าต่างตรงเนี้ย มันจะเปิดโล่งหมดเลยนะคะจอยก็มาทำใหม่ ให้ คุณลุงกับพี่แฟรงค์มาทำเป็นหน้าต่างให้เพราะว่า มันหนาวค่ะที่จอยซื้อรถคันนั้นคันนี้มาตอนนั้นคนที่เจ้าของเก่าเขาอยู่ภาคใต้นะคะมันก็ไม่หนาวมากเพราะว่าเขาจะเปิดขายเฉพาะช่วงหน้าร้อนเนาะหน้าหนาวเขาก็จะทำงานอย่างอื่นไปเขาก็เลยไม่ได้แบบว่ามีหน้าต่างอะไรแบบนี้นะคะ จอยก็มาทำเองใส่เองนะคะ ก็ลงทุนใครๆบางคนถามว่า ต้องมีเงินเท่าไหร่คะกี่แสนกี่ล้านบาทถึงจะ ลงทุน ทำธุรกิจ รถขายอาหารไทยได้อะไรแบบนี้เนาะ200,000 คนก็เท่ากับ ประมาณ700,000 กว่าบาทนะคะถ้าเกิด ใคร อย่างถ้าเกิดสมมุติว่ารถใหม่เลยมันก็จะประมาณ300,000นะคะถ้าใหม่เลยเนาะแต่จอยซื้อมือสองมามันก็จะ ตอนนั้นจอยซื้อมา120,000 โครนนะคะก็เท่ากับ ประมาณ 3-4 แสนกว่าบาทนะคะต่อคันเนาะ คันนี้ค่ะ แล้วก็มาซื้อตู้เย็นอะไรใส่ใหม่ มันก็มีรายจ่ายกระจุกกระจิกเข้ามานะคะ ซ่อม น้ำซ่อมนู่นซ่อมนี่มันก็ต้องมีแล้วก็ก่อนเราจะเปิดร้านมันก็ต้องมี เราก็ต้องทำใบ เหมือนกับใบประกอบการนะคะ แล้วใครที่จะไปเปิดตามร้านขายหน้าร้านแบบว่าไปจอดไว้หน้าร้านตรงไหนก็ช่างก็ต้องไปคุยกับเจ้าของที่เขานะคะว่าเราจะไปจอดอย่างเงี้ยเราใช้ไฟได้ไหมนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ต้องศึกษาก็ต้อง คุยกับ ทางสถานที่ที่เราจะไปจอดเนาะบางคนซื้อแบบรถไม่ได้เป็นแบบว่ารถเทรลเลอร์แบบของจอยเนาะก็จะเป็นรถเลยก็ขับไปไหนก็ได้อะไรอย่างเงี้ย แต่ของจอย อนาคตจอยก็อยากจะขับไปนู่นไปนี่เหมือนกันค่ะแต่ว่าตอนนี้นะตอนนี้น้องโซเฟียยังเล็กอยู่แล้วก็น้องอยู่คนเดียวไม่ได้นะคะจอยก็ต้องอยู่ที่เดิมแล้วก็พี่แฟรงค์เขาก็มีงานประจำที่นี่นะคะจอยก็ไม่ได้ไปไหนเนาะก็ต้องจอดอยู่ที่เดิมเนาะ โชคดีที่จอยยังมีแบบลูกค้าประจำก็ถือเป็นความโชคดีนะคะเพราะว่า บางคน อยากจะเริ่มต้นก็ต้อง ศึกษานะคะศึกษาแต่ละประเทศมันก็ เอกสารนู่นนี่นั่นมันก็ไม่เหมือนกันแต่ว่าเอกสารที่ว่า ใบประกอบการใบ สาธารณสุขอะไรพวกนี้มันก็ต้องมีทุกประเทศเนาะทุกประเทศก็ต้องมีนะคะ ก็ต้องไปศึกษาดูนะคะ ก็ขอให้ทุกคนสู้ๆคนไหนใครที่แบบว่าอยากจะลงทุนทำธุรกิจแบบเนี้ย จอยแนะนำเลยนะคะก็คือทำเลยค่ะถ้า ใจเราอยากจะทำทำเลยค่ะ เรามีกำลังเราทำเลยนะคะจอยสนับสนุนค่ะเพราะว่าขายอาหารเนี่ยมันไม่ได้ขาดทุนอยู่แล้วแต่ว่าเราก็ต้องคิดให้ดีว่า เผื่อเราจะได้กำไรได้ทุนคืนเนี่ยมันก็ต้องใช้เวลาหน่อยนะคะไม่ใช่ว่าขายปีเดียวได้กำไรเลยอะไรเงี้ยอย่างของจอยจอยอยู่เมืองเล็กเนาะเผื่อจอยจะได้กำไรทุนคืนเนี่ยก็ประมาณ3 ปี 4 ปีเผื่อจอยจะแบบว่า ก่อร่างสร้างตัวมา อยู่ตัวแล้วอะค่ะตอนนี้ก็คือ รายได้ก็คือ คงที่อะไรอย่างเงี้ยนะคะแรกๆก็ค่าใช้จ่ายเยอะหน่อยไหนจะค่ารถค่านู่นค่านี่เพราะว่าเราไม่ได้มีเงินทุนเองเราต้องไปกู้ธนาคารนะคะเราจอยไม่ได้แบบว่ามีอะไรมาก่อนหน้านั้นเนาะถ้าเกิดใครมีแบบว่า มีเงินทุน ของตัวเองก็ดีหน่อยนะคะ ก็สนับสนุนค่ะสู้ๆนะคะขอให้ทุกคนทำให้ได้นะคะอย่างจอยก็ ไม่ได้เก่งอะไรมาจากไหนจอยก็ยังทำได้เนาะ ใบประกอบการเนี่ยมันก็ไม่ยากนะคะก็ไปขอแล้วก็ไปสอบมันเขาจะมี ทำแบบ ถ้าอย่าง อยู่นอร์เวย์เขาจะเป็นแบบ kommune เนาะ kommune ของใครของมันแต่แล้วแต่ kommune แต่ละที่เนาะ อย่าง kommune ของจอยเนี่ย จอยให้พี่แฟรงค์นะคะไปสอบให้ตอนนั้นนะ7 ปี 8 ปีที่แล้วจอยให้พี่แฟรงค์ไปสอบให้นะคะ เขาก็มีข้อสอบนู่นนี่นั่นจอยก็ไม่ได้เข้าใจอะไรมากเนาะตอนนั้นจอยก็ไม่ได้เก่งภาษาจอยก็เลยให้พี่แฟรงค์ไปสอบให้พี่แฟรงค์ก็เลยไปสอบเอาใบ นั้นมานะคะแล้วก็ จดทะเบียนเป็นนิติบุคคลแล้วก็ เป็นเหมือนกับบริษัทอะไรอย่างเงี้ยบริษัทก็คือเราต้องมีหุ้นส่วนนะคะถ้าจดเป็นบริษัทถ้าเป็นนิติบุคคลก็คือเราทำคนเดียวได้ถ้าเป็นบริษัทจดเป็นบริษัทเราก็ต้องมีหุ้นส่วนอย่างของจอยจอยมีหุ้นส่วน2 คนก็คือจอยกับแฟนจอยเนาะ2 คนแล้วก็ให้คุณลุงมาเป็นกรรมการ ในบริษัทของจอยเนาะ แกก็ไม่ได้เงินเดือนนะคะ ก็ อย่างของพี่แฟรงค์ก็ได้เงินเดือนนิดๆหน่อยๆแกเอาเงินเดือนไม่เยอะเนาะแกก็เพราะว่าแกไม่ได้มายืนขายของแกแค่ช่วยเรื่องเอกสารแกก็ได้เงินเดือนนิดๆหน่อยๆนะคะอย่างของจอยจอยก็ได้เงินเดือนเต็มๆนะ ต่อเดือนเนาะ บริษัทของจอยก็จ่ายเงินเดือนให้จอยนะคะแล้วจอยก็จะไปจ่ายภาษีรายได้ส่วนบุคคลอีกต่างหากของจอยแล้วก็ร้านก็จ่ายเหมือนมุมเหมือน ภาษีเงินได้จากของร้านอีกรอบนึงจอยก็มาอธิบายคร่าวๆนะคะ ขอให้เพื่อนๆก็ ลองไปศึกษาแล้วก็หาข้อมูลเพิ่มเติมได้เองนะคะ ตามข้อมูลต่างๆตามที่ตัวเองอยู่เนาะ ว่าจะต้องทำยังไงบ้างก่อนที่เราจะต้องเปิดร้านนะคะ เพราะว่าก่อนเราจะต้องมาเปิดร้านเนี่ยเราก็ต้องทำ มีใบประกอบการมีใบสาธารณสุขให้เขามาตรวจรถว่ารถเรา กู้เชนไหมอะไรอย่างเงี้ยเนาะทุกอย่างนะคะ ถูกสุขลักษณะของอนามัยเขาไหมอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องมีใบนะคะ ก็ต้อง ศึกษาเอาไปศึกษาเพิ่มเติมนะคะอันนี้จอยแบบว่าเล่าให้ฟังคร่าวๆเนาะ ก็อธิบายคร่าวๆนะคะ ใครที่มีแฟนช่วยก็ให้แฟนช่วยค่ะ เพราะว่าเขาก็ต้องรู้อยู่แล้วว่าก่อนที่เราจะเปิด ให้บริการขายอาหารขายอะไรแบบนี้เราก็ต้องมีใบประกอบการทุกที่เนาะ ที่จอยเล่าให้ฟังเบื้องต้นนะก็คือแบบว่าเป็นข้อมูลเบื้องต้นนะคะก่อนที่ใครจะเปิดร้านเป็น ร้านฟู้ดทรัคแบบนี้เนาะเป็นข้อมูลเบื้องต้นนะคะแล้วก็ให้ไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมเองนะคะ จอยก็บอกข้อมูลคร่าวๆว่าต้องลงทุนเท่าไหร่ต้องมีเงินเท่าไหร่ลดราคาเท่าไหร่แล้วก็มีอย่างหนึ่งคือตอนที่เราจะไป ทำใบประกอบการอะ แล้วก็เราต้องมีเงินในบัญชี 30,000 นะคะตอนที่จอยทำใหม่ๆตอนจอยเปิด ทำใบประกอบการใหม่ๆเราต้องมีเงินในบัญชี 30,000 คือเงิน 30,000 เนี่ย เราเอาออกมาใช้ได้แต่ว่าไม่จำเป็นก็อย่าเอาออกมานะคะก็คือให้มันอยู่ในนั้นนะคะให้มันอยู่ในบัญชีค้างไว้ในบัญชีเพราะว่าเขาก็บอกว่าเผื่อเวลาเรามีเหตุฉุกเฉินมีนู่นมีนี่ซ่อมเราจะได้มีเงินสำรองไว้นะคะอันนั้นคือเงินสำรองนะคะ เขากำหนดให้มี 30,000 นะคะ ในบัญชีเริ่มต้นนะคะเป็นแบบข้อมูลเบื้องต้นนะคะสำหรับคลิปนี้จอยก็มาตอบคำถามแฟนคลับหลายๆคนที่ มีความประสงค์ที่อยากจะทำเปิดรถฟู้ดทรัคแบบที่จอยทำนะคะว่าต้องทำยังไงเบื้องต้นต้องมีเงินเท่าไหร่นู่นนี่นั่นจอยก็เล่าให้ฟังไปแล้วนะคะแล้วก็ ให้ไปหาข้อมูลเพิ่มเติมอย่างที่จอยบอกไปเนาะสำหรับคลิปนี้ถ้าเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆหลายๆคนก็ขอให้ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้จอยด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้านะคะ